สตูลร้านค้ารักโลกผลเกินคาด ลูกค้าพร้อมใจพกตะกร้า กระสอบ ถัง ช็อปลุ้นรางวัลใหญ่เป็นของสมนาคุณตอบแทน ที่ร้านสุพิชาการค้าบ้านนาโต๊ะขุน หมู่ที่ หก ตำบลแประ อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล ชาวบ้านในละแวกไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะขณะนี้กำลังเป็นที่ฮือฮา เพราะที่นี่ลูกค้าทุกคนพร้อมใจกันมาจับจ่าย ซื้อของใช้ในครัวเรือน ทั้งข้าวปลาอาหาร ด้วยการหาภาชนะใส่ของมาเองจากบ้าน บางคนใช้ตะกร้า บางคนใช้กระสอบ บางคนใช้ถังก็มี และแม่ค้าบอกว่าลูกค้าบางคนใช้หม้อหุงข้าวมาใส่ของที่ซื้อไปจากร้านก็มีเช่นกัน การพร้อมใจกันหาภาชนะเองมาจากบ้าน โดยปฏิเสธจะรับถุงจากทางร้าน หลังทางร้านได้เข้าร่วมโครงการ ร้านนี้ทำดีด้วยหัวใจ ลดรับ ลดใช้ถุงพลาสติก ลุ้นรับโชค จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม อบต.แประ เพียงลูกค้าซื้อสินค้าภายในร้านครบ ห้าสิบ บาท รับบัตรลุ้นโชค หนึ่ง ใบ หลังทางร้านเข้าร่วมโครงการนี้เพียง สาม สัปดาห์ ได้ผลเกินคาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าให้ความสนใจตอบรับร่วมลุ้นรางวัล ยอดขายดีขึ้นมาก
ค่ะ วันนี้เอากระสอบมาค่ะ
ทำไมถึงเอากระสอบไม่มีตะกร้าเหรอหรือว่าไง
ก็มีค่ะ บางทีก็ซื้อเยอะก็เลยเอากระสอบมาค่ะ <laughs> สะดวก
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางร้านนี้เขางดการให้ถุงพลาสติกอะค่ะ
ก็ดีค่ะ คือหนึ่งลดขยะไงคะ เราไม่ต้องเก็บขยะเอาไปเผาอยู่ มาคาถุงเดียวก็ได้เต็มเลย
และสองด้วยอะไรอีก
ก็ได้รางวัลค่ะ
ลุ้นโชค
ได้ลุ้นโชค
อ๋อเป็นไงคะสนุกไหมในการเล่นลุ้นโชค
สนุกค่ะ
เราได้เคยได้อะไรบ้างคะใน
ยังไม่ได้ค่ะ <laughs> รอลุ้นต่อไป
เล็งเล็งรางวัลอะไรไว้บ้างคะประกาศ
<laughs> เล็งทุกอย่าง <laughs> เล็งทุกอย่างแต่ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ด้านนางสาวสุพิชาติงสาเจ้าของร้านสุพิชาการค้าบอกว่า หลังเข้าร่วมโครงการจากอบต.แประเพียง สาม สัปดาห์ ยอดขายดีเกินคาดหมาย อีกทั้งยังเป็นการลดถุงพลาสติก ลดโลกร้อน แม่ค้าลดค่าใช้จ่าย และนำเงินที่ซื้อถุงพลาสติกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ไปจัดซื้อของรางวัลเป็นของสมนาคุณ ให้ลูกค้าได้ร่วมลุ้นรางวัล
กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็มีเพิ่มขึ้นนะคะ แม่ค้าก็มีการไลฟ์สดขายของ ลูกค้าเขาจะชอบลุ้นรางวัลนะคะ
เรามีรางวัลอะไรให้เขาบ้างให้ได้ลุ้นคะ
มีรางวัลหลายอย่าง มีหม้อหุงข้าว มีพัดลม มีผ้าปูที่นอน มีเบาะ แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆก็มีค่ะ
สำหรับโครงการนี้นายสมนึกอาจดันตรา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข อบต.แประ อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลบอกว่า เป็นการสร้างกระแสให้ทุกคนเห็นความสำคัญ และกระตุ้นในการเลิกใช้ถุงพลาสติก ซึ่งขณะนี้มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ และพบว่ากระแสการตื่นตัวลดใช้ถุงพลาสติกเพิ่มขึ้น จากโครงการแรกมี หก ร้านค้า เพิ่มเป็น สิบหก ร้านค้า รวมเป็น ยี่สิบสอง ร้านค้า สร้างการมีส่วนร่วมกันโดยทุกๆ สาม เดือนจะมีการจับรางวัลใหญ่จากอบต.
โดยเอาหางบัตรของทุกร้านลุ้นรางวัลใหญ่จากนายก และผู้ใหญ่ใจดีจากอบต.ให้ชาวบ้านได้ลุ้นโชคกัน อีกทั้งอยากให้มีการสร้างกระแสให้เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม การบริหารจัดการขยะเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน เชื่อว่าจะมีการทำเป็นแบบอย่างให้ครอบคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวส์รายงาน